NaKaMaChannel กลับมาอีกครั้งสวัสดีครับ วันนี้มากับรายการพากย์มั่วเหมือนเคย รอบนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะ อีกคนอีกคนทำอะไรอยู่ครับ
เล่นโทรศัพท์ครับ
เฮ้ย มาพากย์ดิวะ รอบนี้นี่เข้ายังไวสองนาทีอยู่เลย แนะนำเลนแป๊บ เลนบนจะเป็นทรันเดอร์นะครับ เจอกับแกงแพง เลนป่าครับเอ็กโคเจอกับคาซิก ซึ่งตอนนี้เอ็กโคกำลังมา gank เลนบนครับ มาดูกันครับว่าจะยังไงต่อ มาแล้วแก๊งแพงเอ้ยทรันเดอร์ไม่เห็นครับเวลหนึ่งตีกับแก๊งแพงแก๊งแพงแฟดหนีออกมาแฟดตามครับแต่กัดทันหรือเปล่า ขอตีทีเดียวจะได้ first blood ไหมไม่ได้ครับโอ้โหเอ็กโคได้ first blood ไปเฉยเลยครับ
โคตรเทพ
เข้ามาแล้วเหรอไหนบอกเล่นโทรศัพท์
ยัง
อ่ะยังไม่เข้าอยู่เลนกลางครับเป็นแคสดินเจอกับชื่ออะไรวะ
เข้ามาละ
แคสดินเจอใครอะอาริเอ้ยอาคาริอาคาริเออ
อาคาริ
เลนล่างเป็นเวนกับวัวอาริสตาครับเจอกับครามาแล้วก็ แล้วก็ชื่ออะไรวะจินจินเอ้ยจิงจิงเอ้ยจินถูกแล้วตายแล้วนะเวนนัดสี่ไม่ได้ครับเอ็กซอร์ออกมาแล้วไงต่อจินจินต้องเดินหนีต้องเดินหนีควงปืนอยู่ยิงนัดสี่ไปครับไม่มีใครตายฮิวมาครับคาซิกเข้ามากระโดดปาดไปจะหาหรือเปล่าแฟดหนีออกมาครับคาซิกจะแฟดตามหรือเปล่ายังแฟดตามตีอีกทีอีกทีนึงติดเลสต่อตายแน่นอนครับแล้วไงต่อโอ้แฟดเข้าไปยกโอ้สวยงามครับอ๋อ
จิน จะตาเดินไล่ คลาสสิก โอ๊ยตาย
blue team นี่
เข้มเข้มมาเข้ม
เรียกได้ว่า คาซิกมาอย่างไวเป็นไรเข้มครับปรับภาพปรับภาพเข้มเหรอ
ครับ
คลิปที่แล้วทำไมไม่มาโอ้ภาคโคตรนานสี่สิบนาที
อ๋อไปเรียนมหาลัยครับ
โคตรเหนื่อยเรียนทำไมไม่ต้องเรียนหรอกลาออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆเป็นเยาวชนควรเรียนนะครับไงสาระมาปะเฮ้ยเลนกลางครับ
ต้องเป็นเด็กเรียนเหมือนผมนะฮะ
อ๋อ <laughs> กระโดดไปปาดแล้วก็วินวอล์กหนีไปไม่มีอะไรเอ็กโคมาจากทางด้านหลังจะเข้าหรือเปล่าปาเกตไลโดไปครับ
ไม่น่าเข้านะผมว่า
ทำไมเขาไม่ใช้ skin ไอเนี่ยโปรเจกต์อ่ะเออ
โปรเจกต์ ใช่
ติดต่อเขาไปดิ
อยากเห็นอยู่
เฮ้ยสวยสวยเคยเห็นอยู่โคตรเท่อะเคยเห็นโปรเจกต์ Echo แล้วโปรเจกต์ Ash แล้วเหลือคาตาลิน่ายังไม่เคยเห็นเลย
เออผมไม่เคยเห็นจัก skin อะ
โอ้ก็ไปดูในเว็บสปอตไลท์ไงเห็นอยู่แล้ว <laughs> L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  Spotlight ยังไงก็เห็น
โคตรไก่
นี่วันนี้วันนี้เราพากวันที่เท่าไหร่ วันที่โปเกมอนโกปล่อยวันแรกครับฮือฮากันมากเดี๋ยวสักพักเลนบนก่อนครับมาปา stun มาโดนแน่นอนแบบนี้แล้วก็
โหลด
easy kill ไปครับ easy kill จัง <laughs> เฮ้ยพากอยู่เพิ่งโหลดสิ
เดี๋ยวผมโหลดโปเกมอนโกแป๊บนึง
จริงๆก็เดินผ่านบอร์ดนะ แต่ว่าเหมือนทันเดินจะกลับไม่ทัน เอาครับเฟโคจะมา invade ป่าครับ เพราะว่าปักหวาดไว้เข้ามาแล้ว ผีหมาวิ่งเข้าไป
อาซิเคน
คาซิกต้องถอยนะ เพราะว่าหนึ่งหนึ่งกับเฟโคไม่น่าไหวครับในป่า ยังไงครับป่าวาง stun มา เข้าไปเหยียบไหมไม่เหยียบเอาตีหนึ่งทีสองทีสามทีติด
ไม่โดน
stack แล้วก็เสีย
โอ้
blue buff ไปครับ
ตาย
ใครตาย
เกือบเกือบ
เออ
บูตายไงเมื่อกี้บูตาย
บูตายไปแล้วครับ แบบนี้เหรอ
อ๋อ ครับ
เล่นโปเกมอนโกอย่าลืม อย่าลืมอะไรวะ อย่าลืม power bank นะ
เติมเน็ตเยอะๆด้วย
<laughs> ใช่ใช่ มันเป็นเกมที่แบบดูดทั้งแบตดูดทั้งเน็ต คือแบบทุกอย่าง แนะนำให้ขี่มอไซค์เล่นครับ จะสนุกมาก
ชิม เออผมเป็นคนขับแท็กซี่ฮะสนใจไหมเดี๋ยวพาเล่น
สิเลนกลางเลนกลางครับปาสตันมาอีกแล้วแคสดินเดินหลบมาโยกหลบมาไม่โดนครับยังไงจะแลกแล้วโอ้โหแลกได้ด้วยครับแรงกว่าครับแล้วไงต้องแฟดหนีครับเอ็กโคไม่มีแฟดครับต้องปล่อยไปเอ็กโคมีครับแต่ว่าไม่ได้ตามครับ
โอ้แรกๆได้ด้วย เอ็กโคมีแต่กำลังจะมี skill แล้วนะฮะ
เข้ามาเอาดิเอาโอ้ยังไงครับแคสดินแรงเนี่ยตีเอาไงเยจะอื้อจะอื้ออ่ะอื้ออื้อไม่เข้าครับ
อุ้ยคาสดินแรง
ทำไมเงียบจังโอเว่น
อากาลีวาร์ปมานะฮะตอนนี้
แล้วไงต่อครับมาพักต่อครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรฮะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟหน้าใครบวกภาคเลยนะแน่ๆอะไร
ไหนอะไหนไหน
นี่ไงตรงกลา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 ง
ตายดิโหสถานเนี้ย
อะไรนี่ภาคกันเหรอ
ตายแล้ว
<laughs> แปดนี้ครับกระโดดปาตุบตับอืมแคสดินเก็บคิวได้ครับ
อากาลีมันตายแล้ว โห ที่สายไม้มันพันกันอะแบบนึง
โอ้แม่งโคตรเตรียมพร้อมเลยจริง
มันพันอะแบบนึง
นี่แหละ นี่รายการแหละ เฮ้ยแต่แต่สายไม้พี่หมื่นเลยนะเว้ย เฮ้ย อันนี้ได้ปะ
เป็นล้านอะจริง
เฮ้ย หมื่นก็พอ
หัวเนี่ยล้านไม่ใช่
เอาล้าน ด้านบนครับตีหนึ่งแล้วเวลหกตีการกาดไล่ทุบไล่ตีไล่กัด จี พี จะเอาตีลงมาไหมไม่ใช้ด้วย
อันนี้บอมบอมออนวุฒนะฮะบอมออนวุฒ
บอมบอมบุชเอาเลยเฮ้ยเข้ากับ จี พี ดีนะ วางถังไว้ในไว้ในหญ้าแล้วก็ยิงตุ้มๆเนี่ยเหรอ
มั้ง
เมื่อกี้เลนกลางที่คิวได้เพราะว่านี่ครับ vision ward ของทางคาซิกครับปักยัดหน้าอาคาลิ
ปากเก็ตใต้ต้องไปไปไปเจอหน้าก่อนแล้วแล้วค่อยปาใส่หน้า
เป็นการ ใช่ใช่ ถ้าเกิดปักด้านหลังก็จะเรียกว่าปักยัดหลังนะครับ
แล้วถ้าด้านข้างอะครับ
ก็จะเป็นปักยัดข้าง มีอีกไหม
แล้วถ้าปาใส่หน้า
ปาไม่ได้ครับหวาดหวาดต้องแบบค่อยๆบรรจงวางลงไปดังชึกแบบนี้ครับ
<laughs> ชื่อ
<laughs> ไม่เคยได้ยินเสียงเวลาวางหวาดมันจะดังชึกแบบนี้
ดังชวบได้ไหมชวบ
ไม่ได้ไม่ได้
ดังดวบได้ไหมดวบ
อุ้ยดวบนี่เสียงคุ้นๆว่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
แปดบวกว่ะรายการอะไรเนี่ย
<laughs> รายการพากย์มั่วครับผม
พัวมาก
<laughs> เลนล่างนี่คิดว่าไงคิดว่าใครได้เปรียบ
กินกับคาม่านะผมว่า
อืมก็คงใช่มันเป็นตัวเบต้าแล้วแหละ คาม่าวิ่งเข้าไปเอาเฮ้ยแต่แต่ อาริสตาก็เหมือนเคาน์เตอร์เหมือนกันนะถ้าวิ่งเอาโซ่ไปล็อกใช่ไหมวัวก็กระแทกเข้าไป
บินเลยว่ะกระแทกครับ
ไม่ไม่ไม่
แต่เวนนี้ถ้าปล่อยเหลวนี่น่าจะแรงแรง
ถ้าไม่ปล่อยครับ
แต่ถ้ามี เออ
อาต่ออาสาระต่อถ้ามีอะไรต่อ
น่าจะ แต่น่าก็จะดียืนแลกกินยาก
ขออภัยครับเลนกลางครับยังไงก็ต่อจะเข้าแก๊งบ่อยโคมาแล้วทามไวเดอร์พุ่งเข้าไป
ดิฟวอล์กหนีมารอด
นี่บล็อกหนีแบบ easy easy ครับ
บันไดเลื่อนวอล์กนะฮะ
เอาว่ะมันได้เลื่อน walk ก็มาว่ะเดิน walk ได้ปะ เดินเดินมันก็ walk นี่ว่ะ
ก็เดินนะวอล์กก็แปลว่าเดินมีมีแบบ
<laughs> เดินมันก็ walk แล้ววะ
มีมีมีดิฟวอล์กมีแบบ ดิฟรันไหมลิฟรัน
jump walk วะ jump walk กระโดดไปกระโดดไปอ้าววัวครับ
เออแบบกระโดดไปเลย
combo วืด combo วืด กระโดดไปวิ่งไป
เรื่องหกล้านเวนตอนนี้
นี่หนังเพิ่งเข้าใหม่ดูยัง Suicide Squad
ยังครับ
เฮ้ย พลาดไม่ได้ครับแนะนำแนะนำมีมี mid credit ด้วยนะอย่าลืมดูดูจบไปอย่าเพิ่งลุกไปไหน ถ้าปวดเยี่ยวก็อันไว้ก่อน
บิตเครดิตคือใส่เข้าไปเต็มเลยฮะ
ใช่ใช่เต็มมิด มิดด้าม
มิดมิดด้ามแล้ว
<laughs>
รายการสิบแปดบวกนะฮะรายการนี้
หมายถึงว่าเวลาปากกาเวลากดเวลาเก็บต้องเก็บให้มิดด้ามเล็งเอาครับเล่นล่างไงทุบเข้ามากระแทกกลับมาแต่ว่ามีเอโคอยู่ทางด้านหลังครับโดน
เอาแล้ว
stun ไปไม่โดนใครครับแต่เวนยังคงโดนไล่อยู่จะหนีรอดหรือเปล่าต้องแฟดหนีออกมาไม่น่ารอดครับแฟดเข้าตามครับตายไปครับวัวจะตายต่อหรือเปล่าได้ตีไล่นวดไปเรื่อยๆแต่วัวต้องปล่อยไปครับถึกเหลือเกินวาคาม่าล็อกโดนมีเคอร์เทนคอมายิงหนึ่งทีสองทีเอโคตายไปนะกด
เวนน่าจะไม่รอด ตัวน่าจะรอดนะ
ulti ดิเอโคกดปั๊บโอ้โห
โอ้โห
รอดด้วยครับ
เกือบ
เกือบครับคือคือโค้ชเขาได้ยินเสียงเสียงพี่ไงไม่งั้นก็ไม่กดเข้าใจปะ
<sighs>
เนี่ยนะ หืนเนี่ยทีมหืนเนี่ย <laughs> ไม่กดนี่ตายแน่นอน ชอบชื่อครามามากเลย แก๊งกูพอได้
ถ้าแบบแบบหยาบๆแก๊งกูพ่อเติร์ดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องเอาเสียงเฮ้ยปิดไปครับ
เติร์ดเติร์ด เติร์ดไงเติร์ด
<laughs> เราต้องพูดเป็นแบบสำเนียงภาษาอังกฤษแก๊งกูพอได้แก๊งกูก็ได้อะไรแบบนี้ใช่ปะใช่ปะ
อ๋อแล้วก็แล้วแต่พี่นะ
อ๋อ <laughs> เลนบนทรันเดนกับแกงแพงคิดว่าไงมั่ง
ดูตอนนี้น่าจะทางแก๊งแพงน่าจะดีกว่านะเพราะว่า
อ๋ออ๋ออ๋อเปิดซาจูเกะครับไล่ทุบอ๋อยังครับยังไม่มีอะไร
มีแอสซิสสอง
จริงๆถ้าแบบอรรถประโยชน์ ก็น่าจะแกงแพงนะ เออเออไอป่าเจอกันครับพุ่งเข้ามาคาซิกโดน stun แล้วยังไง smite ไปคาซิกโดดปาดเข้าไปจะตายเอาแฟดตามครับแต่ว่า
โดดปาด
จี พี เปิดเอาตีมาครับต้องหนีกันแล้วแบบนี้มี teleport มาจากทางแคสดินครับจะมาหรือเปล่าอาคาริมาจากทางด้านล่างครับ
คาซาดิน อาคาริมาอยากเข้ามาครับ
แล้วไงริบบอลเข้าไปไม่ตายต้องแฟดต่อหรือเปล่าอาคาริแฟดเข้ามาครับเอาตีใส่ไปหนึ่งทีหายไปแล้วหนึ่งคนจะตามหาคาซิกครับคาซิกยืนเนียนอยู่กระโดดลิฟไม่กระโดดออกมาครับแล้วยังไงครับด้านหลังครับแก๊งแพงตายครับ
อาคาริเตะมาแล้วนะ โอ้และคาซาดินก็ได้เป็นหนึ่งตัวนะ
จะแลกต่อหรือเปล่าเอาดีแรงกว่านะ
ไม่น่าไหวนะคาซาดินแรงมากแรงมาก
แรงกว่านะแรงกว่านะแคสซิดินบอกเอาบ้าล่ะฟอสเผาไปตีอีกหนึ่งทีเป็น double kill เป็น triple kill แล้ว
น่าจะเป็นทริปเปิล
เอาเปล่าดิบอกมาไหมอืม ต้องเข้าแล้วปึ๊บ อือโอ้ได้ว่ะ
โอ้โหและ
แล้วป้อมก็ยิงตายไปครับผม
ยิงตาย
ก็ถือว่าคุ้มครับได้
แต่คุ้มนะห้าหนึ่งนะฮะ
triple kill ไป ห้าหนึ่งอะไรวะอ๋อสกอร์ห้าหนึ่ง
คาซาดินตอนนี้
ถือว่า งานดีครับแคสดิน ห้าหนึ่ง อาคาลีนี่ยืนยากแน่นอน
ตอนนี้ก็ไม่น่าจะไหวแล้วครับ
ใช่
คาสดินเกิดมา
แคสดิน พอเพิ่งตายไปใช่ไหมก็เลยเกิดในอีกเก้าวิเดี๋ยวเกิดละ
<sighs>
<coughs> เหนื่อยใจจริงๆ
ในล่างนี่ก็ น่าเป็นห่วงนะระหว่างเวน
ทำไมทำไมทำไมครับ
ดูซี เอส อะ เจ็ดเอ็ดกับเก้าสิบสี่
เจ็ดสิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ด เอ้ยเก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่เว้ย
ยี่สิบตัวก็ ในในในฐานะที่เป็น
ก็
เอ ดี ซี ยี่สิบตัวนี่ถือว่าเยอะไหม
ก็เยอะนะ ผมคิดว่ามันไม่แปลกอะเพราะว่ายังไงจีนก็
เท่าไหร่อ่ะ
damage แรง
ใช่ damage แรงโซนง่ายกว่ามีคราม่าอีก
ใช่
เรียกได้ว่าการหยิบเวนมาเล่นนี่ เขาหยิบเอ้ามังกรครับโอ้คาซิกมาโซโล่ด้วยแฮะ มังกรดินครับผมตัวแรก
เอ็กโคมาอยู่ข้างบน
เห็นล่างเอ็กโคครับมาทางด้านหลังครับมุดทุบออกมาแล้วไงต่อครับจะเอาครับนัวๆกันครับสามมี teleport มาจากทางอาคาลีครับผมจะได้ลงหรือเปล่าวัวจะตายแล้วเปิดเทเทนคอมายิงหนึ่งทีสองทีนัดที่สามจะโดนใครไหมไม่โดนครับวัวยังกันอยู่นัดสุดท้ายยิงไปโดนคาซิกตายห่าไปแล้วครับ
ไม่ได้ลงนะฮะ โอ้โหโดนคา
แล้วไงต่อจะเข้าไหมโซ่ล็อกมาเอ็กโคจะเข้าหรือเปล่าเอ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 าตายครับเอ็กโคจริงนัดสี่นัดสี่แล้วก็โยนอืมได้ครับไม่ไม่ดูครับเป็นกลางดูเลนล่าง
เลนกลางนะเลนกลาง
เลนกลางแรกไปครับถึงหนึ่ง แฟดมายิงปักเรียบร้อยโอ้ย triple kill ครับผม
โอ้โห คอมโบเด็ดนะ ฮะ
combo ยิงแล้วก็ท่าอะไรนะท่าหนึ่งใช่ไหม
แดนซิ่งเลเนต
แต่ซิ่งกันเนตปาระเบิดนั่นเอง มันจะเป็น combo ใช่ปะถ้าเกิดเราถ้าเกิดช่วงนั้นเราไม่ใช้ท่าหนึ่งมันจะเหมือนแบบยืน
ใช่
reload ฟรีใช่ไหม
ใช่มันจะ
มันจะแบบ
มันเป็นคอมโบอะ
มันจะหมุนปืนนาน
แรงมาก
เอาครับเมื่อกี้เล่นกลางแคสดินไตป้อมใช่ปะนี่ไงดูจาก
ใช่ครับ
ดูจาก vision ward <laughs> ปักอยู่กันอย่าปักอยู่หน้า turret กันเลยทีเดียว
เมื่อกี้ที่อากาลีไม่ warp ลงมาเพราะว่าโดนคาสดิน
อ๋อ
บล็อกใส่ป้อมนะฮะ
โหดเหี้ยมจริงครับคาสดิน
บล็อกเข้าไปถึงเกือบในป้อมเลย
เอาครับ
แต่ด้วย
แต่ว่าตอนนี้การเงิน
ที่ คาสดินแทงป้อมเยอะไป
red team นำครับผม ถ้าเออทำไม red team นำเดี๋ยวดูเงินรวมดิ เงินเงินไปกองอยู่ที่
น่าจะเพราะเอ็กโคนะผมว่า
เงินไปกองอยู่ที่ Echo แปดร้อย
กับ แก๊งแทง พันหนึ่ง
เออโอ้เลนบนตังห่างจัง ห้าพันกับสี่พันครับพันหนึ่งเนี่ย
เกมนี่พอๆกันนี่ห่างพอแอสซิสอย่างเดียวเลย
เลนบนครับยังไงต่อครับติด stun ไปแล้วก็ตาย easy
อ่า
easy gank อยู่แล้วครับชอนเดน จี พี มันเป็นตัวเขาเรียกว่าไงถึง ซี เอส จะเท่ากันนะแต่ต้องดู assist อะดูดิ assist ห้าแล้วอะ
ใช่
ตังนี่มาจาก assist แล้วก็ตังอย่างไอ้นี่อะอ่าถ้าถ้าปืนปืนยิงลัด minion อะพาเล่อะ ท่านั้นได้ตังค์เยอะใช่ได้ตังค์เยอะมาก
ท่าเลย
มันเป็นตัวที่ฟาร์มน่าเกลียดครับ เอ็กโคมา
เหมือนดาเวน
ฮะ
เหมือนดาเวนอะ
เอ็กโคมาแล้วครับเปิด stun มาไม่โดนครับแล้วไงต่อแคสดินต้องรีบบล็อกหนีออกมาครับคาซิกโดดเข้ามาเติมครับแล้วไงต่อ ลุก ลึกเข้ามาขนาดนี้ตายแน่นอนครับ
โอ้รอด
ริฟบล็อกหนีไปได้ครับเกือบตายครับคาซิกจะเข้าหรือเปล่าเวลแปดกับเวลเก้าโอ้เอ็กโคแรงครับปาดเข้ามายังไงอืมแต่ว่า
โอ้ย
ulti เข้ามาแล้วไงต่อจะกระโดดตามหรือเปล่ามาแล้วครับยิงเข้าไปกระโดดดิโดดไม่โดดครับ
ไม่มีฮะ
cooldown อยู่ครับ คาซิกนี่อัพมาเป็นอะไรอะ อัพมาเป็นแหละ ท่าหนึ่งปะ
อ้าวทุบเบ้านะฮะเมื่อกี้วัว
คาซิกอัพเป็นแหละดูดิมันดูไงวะ
คลิกที่ตัวไงด้านซ้ายอ่ะ
ท่านซ้ายอ๋ออัพหนึ่งอัพหนึ่งมา
อัพหนึ่งนะฮะเพชรแดเซีย
ก็ปกตินะ อัพหนึ่งแล้วก็จะอัพสามมาไว้โดดตามนั่นเอง
แต่ผมอัพสามก่อนนะเวลาเล่น
ไม่มันเมื่อก่อนโอ้ยเวนเวนเปิด
เอาไว้โดดหนี
Curtain Call ยิงแน่นอนแบบนี้เปิดไหมไม่เปิดครับ
มีวัวอยู่นะฮะเลยไม่เปิด
เมื่อกี้โดน combo เดิมครับนัดสี่บวก Dancing Gauntlet เลนกลางอ้าว อ้าว
เหมือนคาสดินจะไม่กลับบ้านนะเมื่อกี้ผมว่า
เขา ไม่เขาอยากกลับไวๆไง
อ๋อแบบไม่อยากวาร์ปใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้เวนนะฮะ
โอ้โห เวรกรรมครับ
น่าน่าจะโหหนักอยู่เวน
blue team เริ่มย่ำแย่ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ อ่ะคาริมาเติมจากทางด้านบนครับวิ่งมาแล้วผ่านวอร์ดมาครับแต่ว่าไม่สนใจ สนสนใจแล้วครับตี vision มาแล้วต้องปล่อยป้อมไปครับ ต้องปล่อยนะเนี่ยไม่ปล่อยตายแน่นอน ยังไม่ปล่อยครับอาคาริยังคงรออยู่ครับ
เป็นผมผมต้องปล่อยแล้ว
ปล่อยเถอะ ปล่อยแล้วครับวิ่งมาแล้วเปิด Curtain Call เพื่อไล่ครับมี teleport มาจากทางแคสซิดินครับจะลงมาจริงหรือเปล่าลงมาแล้วครับแล้วก็ Riftwalk หนีออกมาครับ เอ็กโคจะมาจากทางด้านหลังครับเอาครับยกทางครามามาครับแล้วไงต่อครับเวนยังคงโดนไล่ยิงอยู่ครับ
ทันเดอร์วาร์ปลงมาข้างหลัง
วาง stun มาไม่โดนใครครับอาคาริเข้าไปไล่เวนครับเวนล่วงไปก่อนครับทันเดอร์มาจากทางด้านหลังครับยังคงยังมาไม่ถึงครับวิ่งมาแล้วครับแล้วไงต่อครับเอ็กโคตามไปได้ต่อครับวัวจะตายแล้วครับต้องเฟดได้เข้าไปครับกดเอาตีวับกลับมาครับทันเดอร์มาครับไม่น่าเข้าครับ สี่ หนึ่ง สี่ สอง แบบนี้ แฟดเข้ามาครับวางเสามาเพื่อกันไม่ให้หนีครับเอาครามาก่อนครามาตายไปก่อนครับวิ่งไล่อยู่ครับยังไงต่อครับต้องถอยครับเพราะโดน
ไปเข้า
stun จากทางเอ็กโคครับแล้วก็ตายไปครับจริงแรง
โอ้ย
แรงมากครับจิน นัดสี่มาอีกแล้ว
เอ็กโคอีกคนนะฮะเมื่อกี้แรงมาก
เอาจะเอาหรือเปล่า ใช่เอ็กโคออกมัน damage จ๋าเลยนะออกมาเป็น เอ่อ item ป่า รู Runic Echo
เมื่อกี้ติดคอไปสามทีนี่โอ้โหเลือดหายเลย
แล้วก็ มันก็ออกออกชีนมาอีกปา stun มาครับโดน stun แบบนี้โอ้โหมี ulti มาทาง จี พี อีกหายครับแบบนี้ โอ้โห นี่เป็นการ combo ที่สวยงามมากครับ เอาครับ
สวย
จากที่เราบอกว่าแคสดินน่าจะ แบกเกมได้รู้สึกน่าจะไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
ก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะผมว่า
การเงินมันห่างแล้วไงตอนนี้ยี่สิบหกกับสามสิบสามแล้วอะ
แต่ก็ยาก ยากละ
เนี่ยพอเว้นมาภาคทะเลเกมแบบเกมห่างตลอดอะ
เอ๊ะผมผิดเหรอ
<laughs> ครั้งนี้แม่งพากคนเดียวเกมโคตรสูสีเลยกว่าจะจบยังเหนื่อย
โอ
อุ้ย้
ย
โคตรแรงครับ บูมออนบุช บูมออนบุช
ตอนนี้ทันดันควรออกแทงฮะ
ใช่สู้ไม่ได้แล้วด้วยตอนนี้เขาน่าจะเร่งมาเป็นไททานิกแหละแล้วก็ออกแทงแต่ว่า ด้วยการตายถึงห้าตัวครับแก๊งเก้ายังไงโดนถังไปทันเดิลยืนนิ่งทำไมก็ไม่รู้ครับ
อ้าว ทันดันยืนนิ่งนะ
แล้วมี teleport มาจากทางคาริแต่ว่าไม่ลงมาครับ เมื่อกี้ทำไมทันเดิลถึงนิ่งล่ะครับเน็ตหลุดหรือเปล่า
ใช่ผมก็งง
<laughs> เขานึกว่าโดนถังแล้ว stun หรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่น่าใช่
เทเลตต้องเทเลตต้องปล่อยครับเฟดได้มาโคตรแรงครับโอ้โห
ดูดูเอ็กโคฮะ
โค full เอ พี ครับออกมาเป็นไอบอลการเลตครับ ถุงมือน้ำแข็งครับเพื่อเอามา slow เรียบร้อยครับเทเลตล่างครับเทเลตบนอันที่สองครับแตกไปแล้ว เอาครับสถานการณ์ย่ำแย่ครับคาซิกก็ไม่สามารถหนึ่งหนึ่งกับเอ็กโคได้นะตอนนี้ครับ
ยากแล้วฮะบูทีมตอนนี้
อ๋อไม่ให้กลับครับเลนกลาง มีอะไรมาเล่าไหมหลังจากเพิ่งเปิดเรียนมหาลัยปีแรก
ยังไม่เปิดฮะมีแค่รับน้องก่อน
อ๋อ รับน้องนี่
รับ
รับน้องมีคนทักไหมพี่พี่เป็นเป็นพี่เนียหรือเปล่า
โดน ไม่มีครับแต่รู้ว่าใครเป็นพี่เลี้ยงแอะแฮ
อ๋อ <laughs>
ปลอครับรุ่นพี่น่ารักมาก
ถ้าโดน เฮ้ย ถ้าถ้าถ้าโดนทักว่าเป็นพี่เนียนนี่รู้เลยว่าหน้านี่เป็นยังไง
หน้าแก่
เราจะไม่พูดชื่อมหาลัยนะครับมหาลัยที่โอเว่นอยู่คือมหาลัยชื่อดังที่อยู่แถวบางแสนครับผม
อ่ะติดทะเลฮะไม่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรเอาแต่ว่าลิปเฮโร่ครับโดนเก็บไปแล้วครับใครเก็บไปเอ่ย
เออผม
ใครวะ
น่าจะเป็น
แก๊งแพงครับแก๊งแพงเก็บลิปเฮโร่ไปครับ
แก๊งแท้ง
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนสนใจ Rift Herald เหมือนกันนะตั้งแต่ถูกปรับมาที่ว่าตายได้ครั้งเดียวเอ้ยที่ว่าเกิดครั้งเดียวทั้งเกม
อ๋อ
นอกนอกจากเกมขาดอะเกมสูสีไม่ค่อยมีใครไปตีเลย กลายเป็นตัวกลายเป็น object ที่ไม่มีใครสนใจเลย
เดี๋ยวผมว่าไลออดก็คงปรับ
นั่นน่ะสิเพราะว่า เหมือนเขาเอามาเพื่อแบบพยายามให้ เวลาแบบอีกทีมเอามังกรและอีกทีมไปเอา Rift Herald แต่มันมันยังไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเลยนะตั้งแต่ดูดูมาเอาครับดันในแม่น้ำครับคาซิกอุ้ยปาดแรงเหมือนกันแต่ว่าไอโคต้องกดเอาตีมาเยอะมาแล้วไอโครอดด้วยครับแต่โดนไอ
อุ้ยไม่ตาย
ไม่ตายตายครับแฟดเข้าไปปาดอีกทีเอาตายไปตายไปครับตายไปสองคนแล้วตอนนี้มีเอาตีมาทาง จี พี จากทางด้านหลังครับยังไงต่อวัวเข้ามาแล้วครับแทงไปครึ่งหลอดแล้ววัวจะตายอยู่แล้วครับเวน
พีพีว่ามาแล้วนะฮะ
stun ไปโดนแบบนี้สวยงามครับจินตายแน่นอนครับอาคาริเข้ามายังไงต่อวางถังไปโดนไปโอ้โหแรงมากครับยังไงจะเข้าต่อหรือเปล่าไม่ดีนะเนี่ยเข้าไปฟอสเพาเพื่อ
โอ้โห เวน
slow จากทาง จี พี ครับอาคาริเข้ามาล้วงเวนจากทางด้านหลังครับตายไปครับแล้วทางหน้านี้ยังไงครับแคสดินก็ตายไปครับ
ทันเดนยืนตีคลิปนะฮะเมื่อกี้
ถ้าจะยืนดีคลิปวัวนี่เด
ไม่ได้ออกเป็นไททานิกไฮด้าด้วยนะฮะ
อ๋อออกมาเป็น อะไรนะ เรวนัทไฮด้าเอายังไงต่อตายนะเนี่ยตายนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
จี พี มาด้วยนะวัวบอกลาก่อยครับเพื่อน Unstoppable จากทางอาคาริครับแปดห้าห้าครับ เอ้ยทำไมออกมาเป็น เรวนัทล่ะปกติเขาออกไททานิกกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ผมก็คิดอยู่
เอามาดูดเลือดมั้ง เพราะว่าเรวนัทมันมีดูดเลือดไททานิกมันไม่มี เมื่อกี้ เมื่อกี้จินครับ ยืนผิดที่ไปหน่อยนี่ตรงแคมป์ไฟนี้เลย
โดนเวนสตัน
โดนเวน stun ไปแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับตายไปก่อนเลย ไฟเมื่อกี้ก็ blue team ถือว่าทำได้ดีครับเก็บเอ็กโคไปก่อนกับทางครอมา
เปิดมังกรนะตัวที่สองของเจ
เมื่อกี้คุยต่ออะไรนะมา พูดมันเหมือนข่าวเอามังกรตัวที่สองครับมังกรมังกรอะไร มังกรสมุทรมังกรน้ำนั่นเอง
น้ำลม
สมุดดินสอยังลบไม้บรรทัด ฮ่า
อันนี้กี่บาทดีฮะ
ห้าบาทสิบบาทก็เล่นไป
ผมว่าน่าจะเป็นสตางค์นะเนี่ย
เอ็กโคมาแล้ว วางไทม์ไวเดอร์มาเอ้ยไม่ใช่วาง Parallel Convergence มาครับ ไอ้นะเวลาข่าวออกใช่ป่ะมหาลัยชื่อดังย่านบางแสน <laughs> เอาซะกูไม่รู้เลยคือที่ไหนยิงหนึ่งทีเปิดไทเทนคอแบบหน้าด้านๆเนี่ยยิงวัวด้วยนัดที่สี่โอ้ นัดสี่โคตรแรงเอาหายเลยครับโอ้โหโดนนัดสี่เข้าไปอีกทีนึงแล้วไงต่อครับเอ็กโคยังคงแทงอยู่ด้านหน้าครับไม่มีเอาติแล้วด้วยวางวางถังมา
โอ้โห มามาหมดแล้วนะฮะสามคน
warp มาทำมาหมดเลยครับวัวตายไปก่อนคนแรกครับ
โอ้โหถังเกือบ
warp มาหมดเลยตอนนี้อาคาริเข้าไปล้วงทางคาซิกครับอาคาริตายไปก่อนครับคาซิกไม่ตายที่จะไปทางด้านหลังครับทันเดอร์ก็ตายเพราะว่าแทงอยู่สี่หนึ่งต้องกลับครับคาซิกต้องกระโดดหนีครับปล่อยป้อมเถอะครับ แล้วไงครับคาสดินยังไม่กลับครับ จะเอาครับจะเอาครับได้ด้วยครับแล้วไงต่อครับแฟดหนีออกมาแล้วจะไง
โอ้โหและได้ด้วย
จี พี ไล่ตียิงอีกทีเดียว
ไม่น่าจะรอดนะฮะ
วิลลี่บ็อกอุ้ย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 ยิงอุ้ยคิวไม่โดนแล้วไงวางถังหนึ่งสองเชื่อมโอ้โหห้าร้อยแปดสิบหกครับตายไปแล้วตรงนั้น
อุ้ย อุ้ยโห เกือบรอดนะฮะ
เกือบรอดครับ จี พี นี่วางถัง สมชื่อครับ Boom on Bush
เก่งจริง
วางยิงวางถัง จี พี ให้เชื่อมกันนี่ถือว่ายากมากนะ วางถังเชื่อมไม่เท่าไหร่ กะกะให้มันแบบหนึ่งสองสามแบบไอ้ถังแรกให้หายพอดีอะ อันนั้นยาก
ๆมันยากกว่า
ใช่เพราะแบบเราจะเห็นบางที pro player ยังพลาดเลยไอ้แถบแถบสามนัดยังไม่หมดเขายิงแล้วกลายเป็นแป๊กไปนะครับ
มันเล่นยากจริงแต่ผมว่าคนนี้เล่นดีพอตัวเลยนะ
ใช่ เอาไม่ได้เล่นแกงแพงเหรอ เฮ้ย
อ้าวเมื่อกี้มีทีมกดยอมนะทีมสีฟ้าแต่ไม่มีคน ไม่มีไม่ยอมนะ
ทำไมไม่ยอมครับ
น่าจะคิดว่าเกมยังไม่ขาดปากนะเพราะว่าคาซาดินเกิด
สิบแต่เงินนี่แปดสามสิบแปดกับสี่สิบเจ็ดแล้วนะเนี่ยหมื่นหนึ่งแล้วนะ <laughs> เก้าพันเก้าพัน
ผมก็คิดว่าขาดแล้วล่ะ
เปิดเทนคอเมื่อกี้เวนโดนแค่นัดสี่ทีเดียวนี่ปังตายครับ แล้วเอ็กโคก็มาด้วยยิงยิงเอาจะแรกโอ้โหอันติ
ไม่ไม่รอด
จี พี ก็มาเลย
ตายครับ
<laughs> ตายเถอะครับแบบนี้ ถึงรอบไปก็มีคาม่าดักอยู่ข้างบนครับ
<coughs> ตอนนี้อากาลิก็ยังหนึ่งหนึ่งสู้กับคาซาดินไม่ได้อยู่นะ
เฮ้ยแต่ถูไถอยู่นะ อยู่ที่จังหวะอยู่ที่จังหวะ
ใช่
จังจังหวะอะไรครับ
จังหวะหัวใจอยู่ๆจะกระตึกตัก
<laughs> เดี๋ยวก่อน
อ๋อไม่ใช่ นี่ได้ค่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ จี เอ็ม เอ็ม ไหมเนี่ย
เฮ้ยเราไม่ถึงสิบห้าวิไม่เป็นไร
อันนี้ห้าวิยังไม่ถึงเลยมั้ง
<laughs> เรื่องเรื่องเพลงนะเรื่องเพลงนี่ เขาเรียกว่าไงเพลงอ่ะเราสามารถเปิดได้ทุกเพลงนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ถึงสิบห้าวิเนี่ยเราจะไม่โดนลิขสิทธิ์นั่นเอง
อ๋อโอเคครับ
แต่ไม่ใช่ว่าตัดสิบห้าวิแล้วก็มี เป็นช่วงของเราแล้วก็อีกสิบห้าวิต่อนะไม่ได้นะ <laughs> นั่นถือว่านับต่อเป็นสิบหก สิบเจ็ดวินะ
อ๋อครับ
เอาครับเอ็กโคเข้าไปคนเดียวครับโดนยกมาแบบนี้จะเอาติดทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าไม่ทันครับตายไปครับ
ไม่ทันตาย
อยู่ดีก็ มาแจกเงินครับเอาครับอาคาริวางเสามาแต่ว่าวินวอล์กมาจินยังคงยิงฟรีอยู่ทางด้านหลังครับนัสสี่จะยิงใครไปครับยิงใครไปจะยิงใครคาซิกผมแล้วยิงคาซิกนี่แหละตายไปก่อนคนแรกครับยังไงต่อยกทางจินไหมครับอาคาสดินเข้าไปลงจินครับจินยังไม่ตายครับวิ่งหนีออกมาครับแล้วไงต่อครับจินจินจะตายไหมไม่ตายเอาตายจนได้ครับ
เหตุเกิดจากความหิว โอ้ คาซาดินตาย
จี พี ยังคงโนเนียอยู่ทางด้านหลังครับครามาจะเอาครามาจะเอาใครก่อนครับอ่าโอ้กดสนยาเฮาการ์ดสวยงามมากครับวัวกระแทกมาครับแต่
อาคาซาดิน
จี พี เอาตีมาแบบนี้ไม่น่ารอดครับตายสองคนแน่นอนครับผม
อืม
แรมเพจจากทาง Boom on Bush เวนี่ ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะเกมนี้
เหมือนทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับ
<laughs> คือเลเวลห่างมากครับสิบเอ็ดแล้วอะแต่ว่าทางจินนี่สิบ สิบสาม สิบสามไปแล้วครับ
แล้วทันเดิลนะ
อ้าว ทันเดิลโอ้โหไม่ได้กลับบ้านแล้ว tower ก็ป้อมก็ไม่มีด้วย
เอาแล้วเวนฮะเวนเก็บคามาไปแล้ว
วิ่งวิ่งเอาเวนเอาเวนได้ kill เฉยครับ กดเอาตีมาครับ Final Tower เอาตายไปครับทางทางทันเดิลครับสุดท้ายก็ตายไปครับ
โอ้โห
Final Hour เอาครับ blue team ยังคงเชื่อมั่นครับ ยังไม่ยอมแพ้ครับ
ผมว่าก็มีสิทธิ์ชนะอยู่นะแต่ยากหน่อย
Red team ต้องแบบต้อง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 ตายประมาณสองรอบครึ่งอะตายทั้งทีมอะโดยที่ blue team ไม่ตายเลยนะนั่นอะถึงจะชนะได้
<coughs> น้อยไม่ตายก็เสียได้มากสุดก็หนึ่งคนอะ
ยาก <laughs> หรือถ้าแบบอยากชนะจริงก็เนี่ยฟาร์มอยู่หน้าบ้านมันก็ยากอยู่ดีอะเพราะถ้าเราฟาร์มหน้าบ้านเดี๋ยวเขาก็เปิดบาลอนนั่นไงเขาจะเปิดแล้ว
เปิดใช้ประตูหรือเปล่าเปิดบาลอน
ไม่ครับไม่ครับใช้
ตึกโป๊ะ
ต้องใช้กุญแจก่อนครับตึงโป๊ะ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 ตึง
ดู จี พี วางถังนะฮะตอนนี้
<laughs> นี่มินเนี่ยนเป็นโปรเจกต์ด้วยนะน่ารักมากเลย
สวยอ่ะ
โอ้โหจี พี นี่คืออะไรเนี่ย วางแผนกลยุทธ์บ่ เอาคาซิกเข้ามาอ๋อถังหายไปหมดแล้วครับวางตั้งนานครับคาซิกไม่รอดแล้วแบบนี้กดเอาตีมาหนียังไงกระโดดลีลีฟหนีออกไปครับ
และอลิตา
และยังไงต่อต้องแฟดครับ โอ้โหเปิดเกิดเทนคอโดนเปล่าไม่น่าโดนครับมาดูทางด้านนี้ดีกว่าครับเอ็กโคไล่ทางแคสซิดินครับผมยังไงต่อวางถังไปโดนแคสซิดินแคสซิดินต้องรีบวอล์กหนีออกมาเอ็กโคเฟดได้เข้ามาตามครับต้องรีบวอล์กมาทีแฟดเข้าไปตามด้านบนมีทางเอาตีทาง
อุ้ยโดนแล้วนะฮะ
จี พี อีกแต่ยังไม่ตายคาซิกกระโดดปาดไปกดเอาตีหนีออกมาเหมือนกันครับกดซัจจุเกตมาแล้วไงต่อจะไล่ไหมต้องหนีแล้วแบบนี้ โอ้โห ไม่มีใครตายครับ
เป็นเล่นที่ปางตายมาก ทีมบู
อุ้ยถังโอ้ย ยิงยาวติดสตัน อืม เสานี่เป็นอะไรเนี่ยซากหินซากอะไรวะ <laughs> น่าเกลียดมากเลย
น่าจะเปิดบาลอนแล้วนะผมว่า
ไม่เปิดแล้วเอ็กโคกลับบ้านไปแล้วเอ็กโคเลือดน้อยจัด ไอเทมเพิ่มเติมของเอ็กโคครับ Dead Man Plate เอามาวิ่งไล่นั่นเอง อ่าคาริอ้าวคาซิกลีฟหนีออกมา รีบบล็อกตามครับออกมาตัดบอร์ดครับ เห็น skin ใหม่ยังอาร์เคดอะชุดอาร์เคดอะ
เห็นแล้วอาเขตอาลีหรือเปล่า
โอ้ยชอบไอ้นี้มากเลยอาร์เคดคออาร์เคดคอกีอะเอาคาคาซิกครับตายกลางอากาศครับ เป็นโอกาสให้ red team เปิดบอลลอนนาชอแน่นอนครับแบบนี้
แต่น่าจะดันป้อมกลางเนี่ยมาออกแบบนี้
อุ้ยขี้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งครับเลขที่ออกเมื่อกี้
เยอะแรงแรงไว้หรือเปล่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งพันเลยแหละ เวนนี่เลือดเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวทันเดอร์นะ
เวนเลือดพันสี่ ทันเดินครับผมว่าไม่น่าก็ไม่ได้กลับบ้านแล้วล่ะแบบนี้ ไปแล้ววิ่งไปครับ ตอนนี้โอลิมปิกกำลังมาครับทันเดินซ้อมวิ่งโอลิมปิกหรือเปล่า ยิงยาวโดนด้วยแล้วก็ตายแน่นอนครับ
แต่อย่างน้อยก็ถ่วงไม่ให้เอาป้อมกลางได้ฮะแต่น่าจะบาลอนเลย
แต่น่าจะบาลอนนี่แหละ <laughs> นี่เป็นแผนเขาถ่วงให้เวนฟาร์ม แต่เวนไม่เวนไม่ฟาร์มครับเวนไปตี
แหม ผมว่าก็ยากแล้วนะ
vision ครับ จะไปกันบาลอนจริงเหรอเอาเวนเอาหน้าหน้าแหลมไปนะเอาวางถังเอากิ้งติดตายครับแบบนี้เปิดเทอร์เดงคอมาต้องแฟดหนีออกมาจากระยะเอาตีครับ
ตายฮะเวน
จี พี ไล่ยิงโดนเชื่อมไปแบบนี้ไม่รอดครับตายแน่นอนครับแล้วแคสซิดินต้องรีบวอล์กหนีมามีทางเอาตีทาง
ตึง
จี พี มากันอีกทีกดซอนยาเฮาการ์ดเพื่อถ่วงเวลาครับผมจะรอดหรือเปล่าไม่รอดเป็น double kill ทาง จี พี ครับเป็นจะเป็น triple kill ไหมเป็นครับผมเป็น triple kill ไปจากทาง Bush on เอ้ย Boom on Bush
ถ้าผมว่าน่าจะแพ้แล้วนะฮะ
เปิดออฟเรียบร้อยครับ เปิดยอมแพ้ครับ กดมาแล้วสี่คน ทำไมภาคกับเว้นทีไร มันต้องมีการ surrender ทุกที
ชิวๆฮะชิว
ชิวๆอะไรชิว
ๆเกมชิวๆฮะ
เกมชิว อันไหนสสสรุปให้คนดูฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับเกมนี้
อย่าให้ผมสรุปเลยฮะ
เอาเอาก่อนอ่ะลองสรุปก่อน เริ่ม
สรุปคือ Red Team ชนะ Blue Team ครับ
โอเคครับ ก็จากที่เห็นครับคือ blue team นั้นนำมาช่วงต้นเกม เป็นการนำของทางแคสซิดี้ล้วนๆ เพราะว่าเกิดอยู่คนเดียว ส่วนทาง red team เลนล่างได้เปรียบจากแชมเปี้ยน ส่วนเลนบนทันเดอร์เน้นโดน gank รัวๆจากทางโดน gank รัวๆจากทางเอ็กโคนั่นเองทำให้ทันเดอร์ไม่มีของครับ ฟาร์มตาม แถม จี พี ก็ assist นำมีเงินเยอะกว่าของเยอะกว่าก็เลย หนึ่งหนึ่ง ได้สบายๆ สุดท้ายก็แพ้ไปครับ เพราะว่า ด้วยแชมเปี้ยนด้วยแหละ มีอะไรจะพูดก่อนจะไปไหมครับ
อาจจะไม่ได้เจอผมบ่อยนะ
ทำไมครับทำไมครับ
เจอ เรียนฮะ
ทำไมครับ
เรียนครับ
ไม่ไปเรียนทำไมครับ
เรียนทำไมวะ
<laughs> รอบหน้าจะเป็นแมตช์ใดคู่ใด ไว้เจอกันใหม่ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ